Hi สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยมีทำอาหารบ้างมีร้องเพลงบ้างทีนี้เราก็จะมารีวิวหนังสือกันเนาะก็จะเป็นหนังสือที่เราได้อ่านในช่วงนี้แหละช่วงที่แบบว่ามีนาเมษาที่แบบว่าไม่ได้ไปไหนกันอยู่บ้าน ก็จะเป็นเรื่อง ฮาร์วาร์ด นะคะ ฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ดีของโลกเล่มหนึ่งซึ่งในเล่มนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่าในหนึ่งเล่มเนี่ยมันก็อ่านไม่อ่านอ่านไม่ยากค่ะ อ่านแบบว่าอ่านเพลินๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาเนี่ยก็คือเคยบอกไปในครั้งก่อนว่าถ้าคนเป็นนักศึกษาอ่านก็จะแบบว่าเฮ้ยช่วยทำให้เรากระตุ้นในการเรียน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทำงานก็อ่านได้เหมือนกันนะ ไปดูว่าในเล่มเนี่ยเขามีเนื้อหาอะไรบ้าง โอ้ยวันนี้ร้อนนะมาต่อ ก็เล่มนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมี สิบเอ็ด บทนะคะ นักเขียนเขาชื่อเหวชิ่ง ซึ่งนักเขียนคนนี้เนี่ยเขาเกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ก็แก่กว่าเราแค่ สี่ ปี แต่ว่าสามารถเขียนหนังสือได้แล้วนะ เพราะเราเกิดปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เขาบอกว่าคุณเหวซิ่งอิงเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เหวซิ่ง เหวชิ่งอิงเนี่ยเป็นนักเขียนที่ขายดีนะคะ ในเอ ในแถบเอเชีย เช่นในจีน ในเกาหลีใต้ ในไต้หวันก็เป็นประเทศที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราบางทีเราก็น่าจะแบบ เอ๊ะ เขาอ่านอะไรกันนะว่า เผื่อว่าเราจะได้แบบแนวคิดดีๆจากเขาบ้าง แล้วก็เขาเคลมว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยสอนวิธีคิด เอ่อ สอนวิธีคิดวิชาชีวิตนอกตำรา ซึ่งเขาบอกว่าจะช่วยเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมดเนี่ยสามด้านด้วยกัน ก็คือในทั้งด้านของการเรียน การทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ เขาบอกว่าจะสร้างอุปนิสัยก็คือจะสร้างนิสัยที่โดดเด่นได้อย่างไร แล้วก็พออ่านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าอาจารย์และศิษย์เก่าที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยสอนวิธีคิดในการทำงานในการเรียนหรือว่าในการทำงานเนี่ยในการใช้ชีวิตเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเป็นในบทบรรณาธิการ เขาเขียนไว้ และก็บอกว่ามันจะเป็นหนังสือดีที่จะหนังสือดีเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคนเราให้ดีขึ้นได้ หนังสือดีก็หมายถึงว่าเราต้องเอาวิธีคิดในหนังสือไปใช้ด้วยนะ ตอนนี้เราได้แค่อ่านอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรอ่ะ ไปดูว่าทั้ง สิบเอ็ด บทอ่ะมีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ ในแต่ละบทเนี่ยมันก็จะมี subject อยู่ประมาณ ห้าหก เรื่อง แล้วก็จะมีบททดสอบทางจิตวิทยาอะไรด้วย ถ้าเกิดว่าอยากรู้หรือสนใจก็ลองไปหาอ่าน หรือว่าไปหาซื้อหรือจะมายืมฟังก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ฟังอ่านจบแล้วให้ยืมได้ ก็แต่ว่าฟางจะยกมาว่าอ่าในแต่ละบทหนึ่งเนี่ยมีเรื่องไหนที่หัวข้อมันน่าสนใจอะนะ อย่างเช่นอันบทแรกเนี่ยเขาบอกว่าอันแรกเลยเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นคนสำเร็จเนี่ยจะต้องกำหนดเป้าหมายชีวิตนะคะให้เร็ว ให้เป็นคนโดดเด่นที่สุด อย่างเช่น ยกมาสองข้อนะ ก็คือว่ากล้านั่งแถวแรก กลัวเป็นกล้าที่จะเป็นที่หนึ่ง เคยไหมว่าเวลาที่เราเราไปเรียนในชั้นเรียนเนี่ย เราก็จะแบบว่านั่งแถวกลางๆหรือแถวหลังๆ เพราะไม่อยากสบตากับครู แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดที่จะแบบกล้านั่งแถวแรกและกล้า อ่า สบตากับคนบรรยายเนี่ย คุณก็จะมีความเป็นผู้นำแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราชอบก็คือว่า ไม่มีอะไรที่สายเกินไป ณ เวลานี้คือเวลาเริ่มต้นที่ดีที่สุด อ่า อย่างคนที่จะเลขสาม เลขสี่ หรือเลขห้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนอะไรใหม่ๆเนี่ย สายไปไหม ไม่สาย ไม่สายไป เริ่มได้ แต่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าความใส่ใจ ก็ ก็ชอบนะครับ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้กำลังใจกับคนทุกอายุเนาะ บทที่สอง บทที่สองพูดถึงไม่ว่าเวลาใดความขยันคือหนทางสู่ความสำเร็จ เช่นเขาบอกว่าความเกียจคร้านเนี่ยจะกินแรงมากกว่าความหมั่นเพียรเสียอีก แล้วก็เปลี่ยนอุปสรรคเป็นแรงจูงใจ เพราะทางข้างหน้าล้วนมีไม้ขวางทางอยู่ ก็คือว่า ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยก็ให้แบบขยันไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขยันไม่หมั่นเพียรเนี่ย มันก็ยากที่จะทำอะไรให้ความให้มันสำเร็จได้ ก็คือว่าต้องใช้เวลาเนี่ยให้มีประโยชน์ค่ะ บทที่สาม ก็บอกว่าให้เป็นตัวของตัวเอง เพราะไม่มีใครเติบโตแทนคุณได้ ก็เป็นเรื่องของว่าการให้เราที่ว่าต้องพึ่งพาตัวเอง อย่างเช่น พึ่งพาตนเองนะคะ ไม่มีใครเติบโตแทนคุณได้ แล้วก็คนที่ไม่เคยลงน้ำ ไม่มีวันที่จะว่ายน้ำเป็น เรื่องไหนคะ ถ้าเกิดบอกว่าฉันไม่เป็น ฉันไม่ทำ ฉันไม่ทำ ฉันไม่เคย มันก็จะไม่มีทางที่จะทำสำเร็จได้ ก็คือลองแล้วหรือยังเนาะ ก็ต้องลองดูว่าทำได้หรือไม่ได้ อ่ะ บทสามก็เป็นประมาณนี้นะ บทสี่เขาบอกว่า ใช่ คุณทำได้ ไม่มีใครปฏิเสธคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง ให้พกความมั่นใจ ไม่เลิกล้มกลางคันนะคะ เคล็ดลับอันแรกของความสำเร็จ อันนี้ก็ถ้าทำอะไรไว้เนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆ สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย ก็ ค่อยว่าไป แต่ว่าต้องทำก่อน แล้วอันที่ชอบอันต่อมาก็คือ บอกกับตัวเองเสมอว่าขอเพียงแค่ลงมือทำ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะบอกกับตัวเองว่าเรามีความฝันว่าเราจะลดน้ำหนักนะ ลงมือทำว่าเนี่ยลดลดลงมาสามปีแล้ว แต่ว่าสักวันอาจจะผอมนะ อ่ะ ข้อห้าค่ะ ข้อห้าเขาบอกว่า เมื่อโตขึ้นมักโกรธง่าย จงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง อันนี้ อันนี้ก็เข้ากับตัวเอง เพราะว่าเป็นคนที่เหวี่ยงง่ายนะ โดยเฉพาะเวลาถ้าโมโหหิวเนี่ยจะวิบง่าย ก็คือต้องบอกว่าต้องระงับความโกรธนะ โตแล้วอย่าโกรธง่าย เขาบอกว่าความโกรธเนี่ยเปรียบเหมือนกับรอยตะปูบนรอยรั้วที่ไม่มีวันลบออก อย่างเช่นถ้าเรา เราแบบอยู่ดีๆเนี่ยเราไปเผลอโกรธใครเหวี่ยงใครเนี่ยเขาก็จำภาพได้ว่าอีเนี่ยเป็นคนขี้เหวี่ยงดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้อง ฝึกควบคุมตัวเองให้ดีนะ อันนี้บอกตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าในสถานการณ์ใดต้องสุขุมเยือกเย็นค่ะ ใช่ในไม่ว่าอากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องคัมดาว อ่า เรียกว่าอะไรอะ สงบสติให้ได้นะคะ คนเขาเรียกอะไรนะ คนใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ ต้อง ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้เนาะ อันนี้คือบทที่ห้า เขาก็เรียกประมาณนี้ อ่ะ มาต่อบทที่หก บทที่หก เขาบอกว่าความหวังที่จะกระตือรือร้น มีจิตใจดี ถึงจะมีอนาคตดี อย่างเช่นว่าการเปรียบเทียบจะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้ ก็คือว่าให้เรากระตือรือร้น แล้วก็อย่าเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบว่าทำไมฉันไม่รวยเหมือนเขาไม่สวยเหมือนเขา ก็คือทำตัวเองให้ดีก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาเรื่องของตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบทำให้แบบว่าเรารู้สึก เอ่อ น้อยได้ แล้วก็อยากทำเรื่องไหนก็ให้ลงมือทำทันทีนะคะ สร้างโอกาสให้กับตนเอง บทที่เจ็ดนะ บทที่เจ็ดเขาว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นคนพูดเก่งและเป็นกลุ่มคนที่เข้าสังคมเป็น อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นคนที่ชมคนอื่นเป็น ไม่ว่าจะไปไหนจะได้รับการยอมรับ อ่า การที่ชมคนอื่นเนี่ย มันหมายถึงว่ามันต้องมาจากใจนะ ไม่ใช่แบบว่าชมไป อ่า ส่งเดช ก็คือว่าเฮ้ยเรารู้สึกชื่นชอบเขา อย่างเช่นวันนี้เสื้อที่เขาใส่สวย หรือว่าลิปที่ใส่มันสีมันสวยเนี่ย คือพูดในจากความจริงใจของเรา ถ้าเกิดว่าเสแสร้งหรือเฟกนี่มันดูออก ก็คือว่าว่าต้องหัดชมคนอื่นเป็น แต่เป็นสิ่งที่ที่เราชมจากใจเราด้วยเนาะ แล้วก็ เรียนรู้ที่จะรับฟัง พูดเก่งไม่สู้ฟังเก่งค่ะ เพราะว่า เอ่อ บางทีเนี่ยการที่เราพูดเก่งเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่าเป็นการที่แบบว่าให้คนอื่นเนี่ย เอ่อ ประทับใจในตัวเรา แต่ความจริงแล้วในในอีกแง่ แง่มุมหนึ่งเนี่ย ทักษะการฟังก็เป็นทักษะที่ ถ้าเป็นคนฟังแบบว่า เอ่อ ตั้งใจฟัง แล้วก็มีการ เอ่อ เขาเรียกมีจังหวะจากคนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็น่าจะหัดไว้นะ บทที่แปดเขาว่าเป็นที่หนึ่งตลอด เป็นที่หนึ่งตลอด เปลี่ยนความยอดเยี่ยมเป็นความเคยชิน เอ่อ แม้ในขณะเนี้ยคู่แข่งของคุณเนี่ยก็กำลังพลิกอ่านหนังสือไม่หยุด อ่า เป็นการบอกเด็กๆว่าตอนเนี้ย มัวแต่เที่ยวเล่นดู Netflix อยู่เนี่ย คนอื่นเขาอ่านหนังสือสอบกันอยู่นะ ทำให้เราแบบว่าเร่งตัวเองมากขึ้น อันนี้บอกตัวเองค่ะ ช่วงนี้ก็ดูซีรีส์จบไป สองสาม เรื่องแล้ว แล้วก็ข้อต่อมาก็ไม่อาลัยอดีตนะคะ ปรับความคิดกลับสู่จุดตั้งต้นเสมอค่ะ เป็นเรื่องของบทที่แปด บทที่เก้า บทที่เก้าเขาว่าอะไร เขาบอกว่าวิธีคิดที่จะประสบความสำเร็จของคนที่สำเร็จการศึกษาจาก ฮาร์วาร์ด ก็เช่น เป็นคนที่มีวินัยในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความเคารพนับถือคนอื่น ก็คือว่าไม่ว่าจะแบบเป็นใครเก่งหรืออะไรมาจากไหน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เคารพคนอื่น ไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นเนี่ย มันก็ไม่น่ารักนะ ก็คือจะต้องแบบมีวินัย แล้วก็มีข้ออื่นก็ลองไปหาอ่านกันดูเนาะ บทที่สิบ เขาว่า ยืนหยัดที่จะรู้ที่จะสู้ไม่ยอมแพ้ คุณเคยถูกปฏิเสธ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้งไหมอ่ะ อันนี้ อันนี้อยากให้ไปอ่านเป็นเรื่องของ อ่า คนที่เล่นเรื่องล็อกกี้อ่ะนะ เขาแบบ เขาโดนปฏิเสธมาพันกว่าครั้งจนครั้งที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงจะประสบความสำเร็จ ก็ ถ้าคุณสามารถถูกปฏิเสธเช่นนั้นได้ก็จะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็จะเป็นนักสู้นะสู้ต่อไป ยามสิ้นหวังให้ยืนหยัดอีกสักหน่อยมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ได้อย่างเงี้ยบอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยลดน้ำหนักมากี่ปีทำไมไม่ได้ก็แบบยืนหยัดว่าแบบว่าเออถึงอย่างน้อยเราก็ ยังก็ยังดีกว่าเมื่อสักสองปีที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะให้กำลังใจตัวเองว่ายืนหยัดที่จะต่อสู้แม้ว่าในยามสิ้นหวังก็ก็อีกหน่อยนะเผื่อมันจะดีขึ้น บทที่สิบเอ็ดค่ะมันมีคติเตือนใจแปดประการที่มีผลต่อนักศึกษาฮาร์วาร์ดทั้งชีวิตเรายกตัวอย่างมาสองข้อนะอย่างเช่นขยันอ่านแล้วก็สำนึกในบุญคุณ อืม สรุปส่งท้ายเนี่ยสั้นๆก็จะบอกว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนหากสามารถทำให้ตนเองก้าวหน้าวันละนิดทุกวันแม้จะเป็นความก้าวหน้าเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีอะไรมาขวางการก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะก็คร่าวๆเนี่ยหนังสือเล่มนี้ประมาณนี้จริงๆแล้วถ้าอ่านแบบตั้งใจเนี่ย สองสาม วันก็น่าจะจบเนาะแต่ว่าอ่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการเรียกเป็นกระตุ้นให้กำลังใจก็ เนื้อหา มันก็ไม่ได้อะไรอะไม่ได้ยากมากคล้ายๆกับว่าเป็นการเล่าประสบการณ์การสอนระหว่างนักเรียนนักศึกษาวิธีคิดว่าเขามีกำลังใจทำยังไงให้การสำเร็จถามว่าอ่านแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้ไหมก็คือว่าเวลาอ่านอะเวลาอ่านมันก็จะรู้สึกอินเวลาอ่านแหละแต่พอเวลาเราอ่านจบแล้วไปทำธุระเรื่องอื่นหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันก็อาจจะแบบลืมๆเนื้อหาที่เราเคยอ่านไปก็ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือแนวนี้นะมันต้องส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเอาไปประยุกต์ใช้กับว่าตอนนี้เราทำเรื่องอะไรอยู่แล้วเอาไป apply กับเรื่องไหนได้นะเนื้อหาไม่ได้หนักมากเพียงแต่แบบว่า ก็ต้องหัดเอาไปประยุกต์ให้เป็นค่ะ เล่มหนึ่งก็เนื้อหาประมาณนี้อาจจะท่อนแท่นไม่ได้ smooth นะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่มสองเนี่ยจะลองแบบว่ายกตัวอย่างเด็ดๆมีอะไรบ้างนะคะก็วันนี้จบประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมารีวิวหนังสือกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ